ถ่ายวิดีโอไว้อยู่
บปะเนี่ย
เอาดิ
วิภาวดี ไม่ขาดง่ายอะ
อุ้ยบาสอุ้ยไอ้บาส
ปาล์มตัวใหญ่
อยู่ปะ
ไม่อยู่ดูหางขาดไปเลยมึงดูดิ
<laughs> ด็อกท็อปเอ้ยไอ้เหี้ย หลอนเลย
ดูหางดิเฮีย
นี่เลย อุ้ย เออ อุ้ย เอาแล้ว โอกาสกูมาแล้ว <laughs> ตัวนิดเดียวเอง บาสเอาดิเอาดิ อุ้ย อุ้ย เย้ กูมาแล้ว กูสองแล้ว